สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง กล้วยน้ำว้า แล้วก็สิมาบอกวิธีการปลูกกล้วยน้ำว้านี่มันเฮ็ดจั่งใดให้มันเครือใหญ่ หน่วยใหญ่พร้อม นะครับ แล้วก็มี มีลูกใหญ่ เออ ครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งครับ ไปไปเบิ่งกันเลย กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ครับ พันธุ์ปากช่องห้าศูนย์นะพี่น้อง กับพันธุ์พื้นบ้านของเฮานี่ละพันธุ์ปากช่องห้าศูนย์ก็ได้ที่แต่พ่อแต่แม่เฮาค้าปลูกกันมากับพันธุ์นี่แหละพี่น้อง กล้วยน้ำว้านี่ก็มีหลายพันธุ์เด้อพี่น้องมีสองสามสายพันธุ์พุ่นละ แต่ว่าจะจักมีสายพันธุ์หยังแหน่ดอก ผมก็บ่ค่อยรู้ปานใดบ่สันทัดเรื่องกล้วยพอปานใด กล้วยนี่ กล้วยน้ำว้าเฮานี่นี่ ว่าแต่มันสมบูรณ์เด้อพี่น้องเฮา จงไว้หลายต้นปานใดก็ได้ เครือใหญ่หน่วยใหญ่คือเก่าพี่น้อง ว่าแต่เฮาเฮ็ดดินให้มันดีแล้วก็ปรุงแต่งให้มันดี บ่คือกล้วยพันธุ์อื่นกล้วยน้ำว้านี่ บ่คือกล้วยหอมทองบ่คือกล้วยไข่ ปลูกง่ายครับกล้วยน้ำว้าเฮานี่ปลูกง่าย รักษาง่าย ตามที่ผมปลูกมานี่ผมก็ว่ารักษาง่ายครับครับ กล้วยน้ำว้า ว่าแต่เฮาดูแลดีรักษาดี ทำความสะอาดกอให้มันดีให้มันแปลนไว้ครับพี่น้องอย่าใส่ให้มันรกเกินไปครับ คันมันรกเกินไปหลายมันก็เกิดโรคเกิด แมลงเข้าไป คือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง ว่าแต่เฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย บำรุงให้มันดี ปีหนึ่งนี่เฮากะว่าใส่ฝุ่นจัก สามเทื่อใส่ปุ๋ยสามเทื่อพอพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องใส่ให้ปริมาณต้องสิหลายๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปใส่เลาะเหง้ามันดอกเฮาใส่ตาม บริเวณโคนมันเลยไกลๆโคนมันประมาณศอกหนึ่ง ก็ได้เพราะว่าหากกล้วยนี่ออกมันออกไปไกลอยู่แล้วพี่น้อง ที่ผมปลูกมาเนี่ย มันก็ หน่วยใหญ่เครือใหญ่นี่พี่น้องผมบ่ตัดออกลูกมันผมก็บ่ตัดออกแค่ผมก็แยกออกไปปลูกแหน่ ผมก็หน่อใดสมบูรณ์ผมก็จงไว้ เบิ่งเครือมันเด้อพี่น้องเบิ่งเครือมันเด้อ เบิ่งเครือมันพี่น้อง ผมซูมเข้าไปเบิ่ง แต่เครือนี่ประมาณสิบปีเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้สุดอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้สุดอยู่เด้พี่น้อง อู้เห็นบ่เนาะย้อนแสงบ่เนาะ เครือใหญ่พี่น้องเครือใหญ่ ที่เครือมันสุดแล้วพี่น้องเครือมันสุดแล้ว เครือมันสุดแล้วเครือนี่ก็ สิบเอ็ดหวีพี่น้องสิบเอ็ดหวี เครือนี่สิบเอ็ดหวี กอเดียวเด้อพี่น้อง กอเดียวนี่มี มีอยู่ประมาณ ห้าหก เจ็ดต้นพี่น้องเจ็ดต้นแปดต้น บ่ได้นับลูกมันนำเลยพี่น้องนับแต่หมู่มันใหญ่เนี่ยพี่น้อง ต้นทางนี้ก็เริ่มกำลังสิเริ่มออกแล้วพี่น้อง กำลังสิเริ่มออกปีแล้ว ออกที่แรกมันสิเป็นน้อยๆจังซี่แหละพี่น้องแต่ว่าบัด ถอดออกมายาวๆแล้วมันสิใหญ่ครับพี่น้องมันสิใหญ่ ช่วงมันสิออกลูกมันน่ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เคล็ดลับ บ่ต้องมีเคล็ดลับหยังหลาย กล้วยน้ำว้าเฮา ปลูกง่าย จงไว้หลาย ก็ได้ แต่สำหรับว่าหน่อมันนี่อยู่กลางๆนี่เฮาต้องสับออกเด้อพี่น้อง ที่หน่อมันแทงออกมากลางๆนี่เฮาต้องสับออก อันหน่ออยู่ ออกมาทางข้างจั่งซี้ บ่ต้องสับพี่น้องบ่ต้องสับ หน่อแบบนี้ออกมาทางข้างแบบนี้บ่ต้องสับ แต่ว่าหน่อใดมัน แซงออกมานี่ เช่นหน่อนี่พี่น้องเช่นหน่อนี่ หน่อจั่งซี้เราต้องเอาออก หน่อแบบหน่อแบบนี้เราต้องเอาออก แล้วก็หน่อทางข้างนั้นเราบ่ต้องเอาออกเราจงไว้เลย หน่อแบบแต่ว่าหน่อแบบนี้เราต้องเอาออก เพราะว่ามันจงไว้มันก็บ่ใหญ่พี่น้องแบบนี้มันลักษณะแบบนี้มันบ่ใหญ่เพราะว่ามันก็มีแม่ มีแม่มัน บอกง่ายๆก็คือมันตีบไว้นะพี่น้องคือมันดันดันลูกตัวนี้ไว้ แล้วมันสิบ่ใหญ่มันสิเลี้ยวตัวนี้มันสิมันสิชะลูดขึ้น มันสิเลี้ยวพี่น้อง เราต้องเอาออก หน่อนี่คือกันพี่น้องหน่อนี่เราเบิ่งแล้วมัน มันสิบ่ ต้นมันสิบ่มุกเราก็ต้องเอาออกพี่น้องเราต้องเอาออกครับ แต่ว่าหมู่มันออกมาข้างนอกนี่เราบ่ต้องเอาออกเลย เช่นหน่อนี้เราก็ต้องเอาออก เพราะว่ามันอยู่กลางพี่น้องมันอยู่กลางเราก็ต้องเอาออก เอาออกเอาออกเลยครับพี่น้อง ส่วนออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกแบบนี้ แบบแบบนี้ เราก็บ่ต้องเอาออกพี่น้องเดี๋ยวมันสมบูรณ์เดี๋ยวมันใหญ่อย่างนี้ จังต้นแม่มันนี่ก็ใกล้สิออกเครือแล้วพี่น้อง ใกล้สิออกเครือแล้ว จังต้นนั้นก็ใกล้แล้วครับแท่งแล้ว แท่งปีแล้วพี่น้อง แต่ต้นนี้ก็สิบ สิบเอ็ดหวีคือกันครับพี่น้อง เครือนี่ก็สิบเอ็ดหวีครับพี่น้อง การเฮารักษาดีจังไดก็ต้องเครือใหญ่ หน่วยใหญ่ครับ จังกอนี่ผมก็ ดูแลรักษาดีเห็นบ่ ก็กำลังสิ ต้นก็ใหญ่สมบูรณ์พี่น้อง ต้นใหญ่สมบูรณ์ ตะลูกมันก็สมบูรณ์งามครับพี่น้อง แต่ต้นกลางๆตัวนี้ผมก็ว่าสิเอาออก เบิ่งแล้วมันต้นมัน รู้สึกว่ามันสิใหญ่สิอวบ ผมก็เลยบ่ออกผมก็เลยสิจงไว้ลองเบิ่ง ว่ามันสิได้เครือใหญ่บ่ งามทุกกอครับพี่น้องงามทุกกอ ผมปลูกมางามทุกกอครับพี่น้อง แต่ว่ากล้วยไข่กับกล้วยหอมทองนี่ ก็กำลังศึกษาครับเพราะว่าผมก็บ่เคย ปลูกมาเพราะปานใดผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วว่าผมทดลอง ทดลองว่าสิปลูกลองเบิ่งว่าสิจงไว้หลายๆคือกล้วยน้ำว้าลองเบิ่งว่ากล้วยหอมทองนี่มันสิเป็นจั่งใด จังติดตามไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมก็สิลงคลิป ให้เบิ่งไปเรื่อยๆแหล้วครับครับเวลามันออกเครือออกหน่วยมามันสิเป็นจั่งใดลักษณะแบบใดเฮาจงไว้หลายนี่มันสิได้คือกล้วยน้ำว้าบ่ แต่ว่าสำหรับกล้วยไข่นี่ จงไว้หลายหน่อได้อยู่ครับ แต่อย่าอย่าใส่เกินสามหน่อครับพี่น้องกล้วยไข่ เครือใหญ่ครับเครือใหญ่อยู่ ตามที่ผมจงไว้ บ่ต้องตัดดอกหลายพี่น้อง กล้วยไข่นี่ได้ได้ มันก็สิทรงเดียวกันแต่ว่าก็เครือหนึ่งก็สิบ่ บ่หลายหวีปานใดครับพี่น้องก็สิมีอยู่ห้าหกหวีพี่น้อง นี่กล้วยไข่พี่น้อง พอตัดแล้วพี่น้องพอตัดแล้วกล้วยไข่พอตัดแล้ว เอาจังไดก็ฝากกด แชร์กด ติดตามในเด้อครับเด้อ เกษตรสุดใจ สวนทุเรียน จังหวัดร้อยเอ็ดเฮา ฝากไว้นำแน่ จังใดก็เว้าบ่ค่อยเก่งดอกพี่น้องก็เฮ็ดไปตามภาษาของคนที่บ่มีความรู้อีหยังดอกพี่น้อง การปลูกการฝังก็ใช้ความคิดความอ่านของเจ้าของนี่ล่ะลักเฮ็ดแบบใดมันสิได้ ดีหรือบ่ได้ดีก็เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนำแหน่ เบิ่งผู้เขาเจ้าเคย ปลูกก่อนมาแล้วเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดแหน่เฮาก็ศึกษาไปนำ แล้วก็เบิ่ง YouTube ไปนำครับ ตามที่ เขาเจ้าไปถ่ายมาแล้วก็ลง YouTube ให้เฮาเบิ่งเฮาก็กดเข้าไปเบิ่งกดไลค์กดแชร์กันไปตามกันไปล่ะพี่น้องการปลูก บักทุเรียนปลูกกล้วยหรือว่าปลูกอิหยังต่างๆล่ะพี่น้องเฮา การเฮาบ่รู้เฮาก็ต้องเข้าไปเบิ่ง แล้วก็เฮามาปรับปรุงการ ใช้ของเฮาว่ามัน ดินของเฮานี่มันก็สิ ปลูกแบบใดมันจั่งสิดีใส่หยังแหน่มันสิงาม คันเฮาพยายามมันก็จั่งใดมันก็ต้องได้ล่ะพี่น้องความสำเร็จคันเฮาพยายามเนี่ยมันต้องสำเร็จคือเก่าพี่น้อง อ่ะจั่งใดก็ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่คันว่ามีประโยชน์ คันผู้ใดว่าบ่มีประโยชน์ก็กดเลื่อนผ่านไปครับอืม จั่งใดก็ขอฝากขอฟังแหน่ อ่ะส่ำนี้ล่ะพี่น้องส่ำนี้ละ สวัสดีครับ